สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอทุกๆท่านนะครับ มองไปข้างนอกกลางแจ้งแล้วปรากฏว่าโอ้แดดร้อนมากๆเลยวันนี้นะครับ ก็ช่วงที่สายของวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามานั่งพักอยู่ในร่มนะฮะเสร็จแล้วก็ มีภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำต่อในช่วง สายๆในวันนี้ เพราะว่างานกลางแดดก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ช่วงสายพอเข้าร่มเสร็จแล้วเราก็มีภารกิจหนึ่ง ที่จะต้องทำคือต้องเตรียมไว้นะครับ ก็คือในช่วงฤดูฝนนี้ครับ สิ่งนั้นจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขยายพันธุ์พืชด้วยการปักชำส่วนไม้ที่ปักชำของเราในวันนี้เป็นไม้น้ำนะครับ เป็นไม้น้ำที่อยู่กึ่งน้ำก็ได้กึ่งบกก็ได้นะครับเป็น ผักพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะครับ หลายคนหลายท่านก็ อาจจะพอเห็นแล้วอาจจะร้องอ๋อนะคือ รู้แล้วว่าเป็นผักอะไรนะครับ อาจจะอยู่ในร่มนะร่มเงาเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นผัก อะไรเอ่ยหลายท่านคงรู้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ อยู่ในร่มนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ หลายท่านก็ร้องอ๋อนะครับ บอกว่าอ๋อรู้แล้วนะครับ อันนี้เป็นผักกระออมนะคือชื่อภาษากลางนะครับ ชื่อภาษากลาง เขาเรียกว่าผักกระออม หรือผักกระแยงที่บ้าน แถวนี้ หรือภาคอีสานของเราเรียกว่าผักกระแยงนะครับ ผักหรือผักกระออมนี่นะครับ ก็เป็นผักพื้นบ้านที่สามารถปลูกง่ายนะครับ หลายคนหลายท่านคืออยากจะปลูก อยากจะรู้วิธีปักชำแต่ว่าไม่เข้าใจไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปักชำนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา พาทุกท่านทำการปักชำ นะครับทำการปักชำผักกระออมหรือผักกระแยงนะให้รู้นะครับ ให้ได้ความรู้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับคือเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าผักกระออมผักกระแยงเนี่ยเขาต้องใช้ ส่วนไหนในการปักชำนะครับ แล้วก็ใช้วิธีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของผมก็คือ วิธีปักชำที่ได้ผลก็คือ1นะฮะ ภาชนะที่เราต้องใช้คือเนี่ยเป็นกระถางใบเล็กๆนะครับเป็นกระถางใบเล็ก กระถางใบเล็กเสร็จแล้วกระถางธรรมดาที่เราเพาะกล้าไม้นะครับปลูกต้นไม้เองครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูนะครับ แต่ทีนี้ ผักกระออมและผักกระแยงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คือเขาเป็นพืชน้ำเป็นไม้น้ำนะครับ ทำอย่างไรเราถึงจะให้เขาอยู่ในน้ำได้นะครับ เราก็มีวิธีนะครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ มีวิธีทำให้เขา ภาชนะของเรา หรือกระถางที่เรานำมาเนี่ย สามารถบรรจุน้ำได้นะฮะทำให้น้ำขังได้ โดยใช้ถุงหิ้วหรือถุงพลาสติกหิ้วแบบนี้ถุงหูหิ้วนะครับ ถุงหูหิ้วแบบนี้นะครับ ถุงหูหิ้วแบบนี้ขนาด ขนาดเท่าไหร่นะขนาด6x12 หรือ 6x14 ก็ได้นะครับ มาสวมลงในภาชนะตรงนี้ในกระถางนี้นะครับ เสร็จแล้วพอลง ในกระถางนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำดินที่เราเตรียมไว้นะครับ มาลงในถุงในกระถางอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยการ เริ่มจาก สวมถุงลงไปในกระถางนะในกระถางแบบนี้ชนิดนะครับ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำดินแล้วก็ตักดินเลยก็ได้นะครับ ตักดินใส่เลยก็ได้นะครับ มี ที่ตักดินใส่ไปเลยนะครับ ตรงนี้ใส่ไปเสร็จแล้วก็ เคาะนะ ให้ดินลงไปแล้วกดนิดหน่อยเพื่อให้ดินมันแน่นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ กดดินนิดหน่อยให้เขาแน่น เนี่ยนะครับก็ใส่ดินลงไปเติมลงไปนิดนึงนะฮะ เติมลงไปนิดนึงหรือถ้ามากไปก็เอาออกได้นะครับ ให้พอดีพอดีนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วหูของถุงก็อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ลงข้างล่างเราก็จะได้แบบ การเตรียมดินเพื่อที่จะปักชำไม้น้ำอย่างผักพื้นบ้านและหรือผักกระออมที่เรานำมาเตรียมมาวันนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ง่ายไหมครับ ทำได้ง่ายๆทุกคนทำได้ครับทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะวางไว้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเติมน้ำเข้าไปนะครับ หรือเราจะอาจจะเติมน้ำไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้มีบัวรดน้ำนะครับให้น้ำไปเลยนะครับ ให้น้ำไปเลยบัวรดน้ำทำให้น้ำขังไว้เลยนะครับ รดน้ำลงไปปึ๊บ ให้เต็มไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็ยุบตัวลงไปนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็จะยุบตัวลงไปนิดนึง เดี๋ยวดินเขาก็ดูดซึมน้ำลงไปข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เราก็จะเห็นน้ำแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าจากกระถางธรรมดาที่มีรูรั่วมันก็ไม่รั่วแล้วเพราะว่าเราใช้ถุงพลาสติกสวมลงไปก่อนที่จะใส่ดินลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำให้ดินเขาอิ่มตัวอิ่มน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเราให้เติมน้ำลงไปเนาะ โอเคเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือบางท่านอาจจะไม่มี ภาชนะเหมือนที่เรามีอยู่นะครับ บางท่านอาจจะ มีถุงดำชำก้าไม้ลักษณะแบบนี้ ถุงดำชำก้าไม้ซึ่งมันเป็นรูอยู่แล้วนะเป็นรูข้างอยู่แล้วรูคือรูระบายน้ำนะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ทำลักษณะเดียวกับที่เราทำกระถางเมื่อสักครู่นี้นะครับ วิธีทำก็คือนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะครับ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับทำไปด้วยกันไปพร้อมๆกัน เป็นเพื่อนกันนะครับเสร็จแล้ว เราก็จะนำถุงหิ้วมาเสร็จแล้วนำดิน ใส่ลงไปในถุง นะครับ ที่ใส่ดินไปก่อนแล้วก็ค่อยหย่อนลงไปในถุงดำเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะสะดวกจะง่ายกว่านะครับ นี่ถุงดำนะครับ แล้วก็ ทำถุงดำไว้เตรียมถุงดำไว้เสร็จแล้วก็หย่อนดิน ที่ถุงที่มีดินอยู่ใน ถุงลงไปข้างล่างนะครับเสร็จแล้วก็ เติมนะเติมดินลงไป นิดนึงฮะเห็นไหมครับว่าการที่เราหย่อนถุงลงไปเนี่ย หย่อนถุงที่มีดินลงไปเนี่ยมันจะง่ายสะดวกกว่านะครับ เสร็จแล้วก็ตักดิน ที่เหลือ ลงไปนะครับ ตักดิน ลงไปเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมหิ้วถุงอย่างนี้เลยแล้วก็กระแทกสักหน่อยนึง เพื่อที่จะให้ดินลงไปก้นถุงให้ได้นะครับเสร็จแล้ว ใช้มือกดดินที่อยู่ในถุงเนี้ยลงไปให้แน่นเนื่องจากว่าดูที่ว่าข้างล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ยถุงยังไม่แน่นพอเลยยังไม่แน่นดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดดิน ที่อยู่ในถุงเนี้ยให้ด้านล่างของถุงดำนะให้มันแน่นนะครับกดดินให้แน่นไหมฮะ เราจะสังเกตว่าดินลงไปข้างล่างละ นะครับ ลักษณะนี้นะ ครับ โอเคทีนี้เราก็ได้ลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราจะทำให้ขอบปากของถุงดำเนี่ย มันแข็งแรงขึ้น เราก็จึงใช้วิธีพับขอบปากถุงนิดนึง พับขอบปากถุงนิดนึงลักษณะแบบนี้นะครับ ขอบปากถุงเสร็จแล้วแล้วก็คือจะม้วนปากถุงหิ้วลงมาข้างล่างนะครับม้วนปากถุงหิ้วลงมาข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็จะเติมดินลงไปตามที่เรา ชอบนะตามความพอใจของเรานะครับ เติมดินลงไปเสร็จแล้วก็จะกระแทกที่หน่อยนะก็กดดินนิดนึง ใช้นิ้วกดดินนิดนึงนะครับ โอเค เราก็จะได้ดิน ปลูกไม้น้ำผักกระออมผักกระแยงเรา เป็นที่เรียบร้อยแล้วลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ว่า ง่ายนิดเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ เช่นกันนะครับแล้วก็จะใช้บัวรดน้ำหรือใช้น้ำ เทลงไป ในถุงนะครับถุงดินที่เราเตรียมดินไว้นะครับ ลักษณะนี้เสร็จแล้วก็ พักไว้สักครู่ เดี๋ยวเขาจะ ดินเขาก็จะกินน้ำลงไปข้างล่างนะดึงน้ำลงไปข้างล่าง แล้วเราค่อยเติมก็ได้นะครับเติมน้ำเพิ่มเติมไป นะครับอันนี้คือวางไว้ก่อนเนาะ วางไว้ก่อน มาดู เมื่อสักครู่ที่เราเตรียมดินแล้วก็เตรียมน้ำนะฮะ จะเห็นไหมว่าน้ำที่เราใส่ไปเกือบจะเต็มกระถาง ที่เราเตรียมไว้ น้ำมันยุบตัวลงไปข้างล่างหมดแล้วครับ อยู่ใต้ก้นถุงหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพืชที่เราปักชำใหม่ๆเนี่ย สามารถที่จะนำน้ำที่อยู่ในถุงในกระถางนี้ขึ้นไปหล่อเลี้ยง พืชก็ไม่ต้องตายนะครับเขาก็เป็นไม้น้ำอยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่า ในการที่เราปักชำไม้น้ำเนี่ยเราเตรียม ไม้น้ำของเราไว้แล้วก็คือ ใช้น้ำค้างคืนไว้1คืนนะครับให้เขาอิ่มตัวอิ่มน้ำก่อนเสร็จแล้วเราก็แบ่งเลยครับแบ่งเท่าๆกันก็ได้นะครับ แบ่งเท่ากันว่ากระถางหนึ่งก็ประมาณเนี้ยนะครับ กระถางหนึ่งแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับใช้กิ่งประมาณนี้นะครับอันนี้จะใช้กับ กระถางนี้ อันนี้แค่นี้จะใช้กระถางนี้นะครับ กระถางนี้เสร็จแล้วเราก็คือจะ ปักลงไปเลยก็ได้ครับหรือไม่ก็เราก็อาจจะ เดี๋ยว มาใกล้ๆแล้วกันครับ ก็ทำให้ เราจะปักลงไปเลยก็ได้เห็นไหมจะเห็นว่ามีรากอยู่แล้ว นิดหน่อยเพื่อเรากระตุกรากไว้เมื่อคืนนะฮะเขาออกรากมาเสร็จแล้วเราก็จะ ทำให้เป็นหลุมนิดนึงให้เพื่อน้ำลงไปได้แล้วก็ กิ่งไม้เราจะได้ปักลงไปได้ตรงกลางกระถางเลยนะครับ ปักลงไป ให้เขาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ กดลงไปนิดนึงนะฮะกดลงไปให้เขาแน่นดีแน่นพอนะครับ เสร็จแล้วก็อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือ เป็นการปักชำไม้น้ำเขาจะอยู่แบบนี้เราก็คือทิ้งเขาไว้ในร่มสัก 2-3 วันแล้วค่อยเอาออกแดดนะครับ เราเห็นน้ำนิดนึงเห็นน้ำนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มน้ำไปให้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ เผื่อว่าเขาจะน้ำเขาจะแห้งอย่าให้น้ำแห้งเด็ดขาดนะครับมันไม่เช่นนั้น ไม้พวกนี้ก็คือจะไม่รอดนะฮะเขาจะเหี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราต้องเด็ดยอดทิ้ง อย่าให้เขาเติบโตนะครับให้เขาแตกกิ่ง ให้เขาออกรากก่อนนะครับ ใบที่ให้เราเหลือใบประมาณนี้เนื่องจากว่าทำให้เขา สังเคราะห์แสงรับแสงแดด เบาๆบางๆเบาๆก่อนนะครับเสร็จแล้วเขาก็คือจะเดินเติบโต ด้วยการสร้างรากก่อนแล้วก็ค่อยสร้างยอดทีหลังนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการปักชำไม้น้ำ ผักกระออมหรือผักกระแยงเดี๋ยวจะ ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดู ที่เรานำมาแล้วก็ปักชำแบบลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็ เราปลูกไว้ที่บ้าน ใกล้ๆบ้านใกล้ๆครัวนะครับแล้วก็เพื่อที่จะบริโภคเพื่อที่จะกินของเราทุกวันนะครับหรือ ตามที่เราสะดวกนะครับ มาดูถุงต่อไปถัดไปนะครับ ถุงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ครับ ก็คือน้ำเต็มเลยนะตอนนี้น้ำซึมลงไปข้างล่างหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะปักชำไม้ต่อนะครับเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงเพื่อความสะดวกของเรานะครับเราจะได้ ดินจะได้ไม่แข็งเวลาเรา จิ้มต้นพันธุ์ลงไปนะครับ อันนี้นะครับ ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะโอเค นี่ครับจิ้มลงไปเลยนะ เอานิ้วไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยไปล้างก็ได้เล่นขี้โคลนไปก่อนเนาะ โอเค ครับเนี่ยครับ แล้วก็จับมาเสร็จแล้วก็จิ้มลงไปนะครับ ตรงๆเลยนะครับ ให้เขาแน่นเหมือนกันปักดำปักไว้ก่อนนะฮะ ปักลงในกลางถุงเลยเหมือนดำนานะ ปักพืชลงแบบนี้ลงไปเสร็จแล้ว ตรงไหนที่กิ่งยาวไปก็เด็ดกิ่งทิ้งก็ได้ครับ ให้สั้นๆไม่ต้องให้เขายาวนะครับให้อาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงกิ่งก้านใบ ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเขาก็จะแตกเป็นสองพุ่มนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคมองเห็นไหมครับ นะประมาณนี้เนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับนี่คือวิธีการปักชำไม้น้ำ อย่างไม้น้ำทุกๆชนิดนะครับก็คือแบบนี้เลย บางท่านอาจจะชอบปลูกไม้ประดับเนาะอาจจะเป็นบัวหลวง ต้นกล้าบัวหรือ ไม้น้ำต้นกกน้ำอะไรเงี้ยก็ปักชำลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ถ้าทุกท่านไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถาม มาในคอมเมนต์ได้นะครับไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ ฝากทุกท่านนะฮะที่ชมวิดีโอนะครับคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อที่จะและกดกระดิ่ง เพื่อการเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพื่อคราวหน้าแจ๊คบ้านไร่ไชยคำมีความรู้หรือทำคลิปวิดีโอใดๆก็ตามทีจะได้ ทุกท่านจะได้ติดตามได้สะดวกและก็ จะได้รู้เท่าทันนะครับจะได้ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ